หน้าหุ้นของเรา 5 ตัวในเดือน กันยายนนะครับก็จะประกอบไปด้วย 3 ธีมหลัก นะครับธีมแรกก็คือเป็น long term trend สำหรับธีมของ healthcare ธีมที่ 2 ก็คือเป็น refreshment cycle ของ consumer electronic นะครับและธีมที่ 3 ก็เป็นวัฏจักรการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในช่วงปลายไตรมาสนะครับ หุ้นแนะนำของเราในวันนี้นะครับมาหุ้นแนะนำของเราในเดือนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยพระราม 9 Com7 Synex MTC และ CPO นะครับผมขออนุญาตพูดทีละประเด็นนะครับพระราม 9 เราทำ target price อยู่ที่ 21.6 Com7 อยู่ที่ 25.1 Synex อยู่ที่ 16.56 MTC 52 บาท และ CPO อยู่ที่ 79.2 นะครับขอมากันในประเด็นแรกก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงกันมานะครับประเด็นแรกก่อนเลยนะครับในฝั่งของตัว หน้าหุ้นนะครับพระราม 9 นะครับอันนี้เราอิงตามธีมหลักนะครับของในฝั่งของตัว stable cash flow กับ stable ROE นะครับถามว่าธีมนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นธีมใหม่นะครับธีม medical tourist หรือว่าธีม aging society เนี่ยมันเป็นธีมเก่าแต่วันนี้เราอยากจะเอามา color นิดหนึ่งนะครับแล้วเพราะว่าเวลาคนพูดถึงธีมนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปอยู่ในโรงพยาบาล 2 โรงใหญ่อย่างตัว BH กับ BDMS แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะ color ธีมนี้ลงมาที่พระราม 9 ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับเรื่องแรกคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่า เวลาเราดูในเชิงของตัว long term trend เนี่ยคุณจะสังเกตได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าROE ของตัว Set Index ตามชาร์ตขวามือบ้านเราเนี่ย ROA ไม่ได้ลงนะ Return on Asset ไม่ได้ลงนะแต่ Return on Equity อ่ะคุณเห็นใช่ไหมครับว่า 10 กว่าปีที่ผ่านมา ROE ของตัว Set Index ของบ้านเราอ่ะมันเคยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะ มันเคยอยู่ประมาณแบบ 15-20% นะครับหลังจากนั้นบ้านเราก็เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างหลายๆเรื่องนะครับก็ทำให้ ROE ของบ้านเราตอนนี้ลงมาเหลือบริเวณประมาณ 8% นะครับแล้วเวลา ROE ของบ้านเราเนี่ยมันโดน downgrade ลงมาเรื่อยๆแน่นอนครับ ROE มันก็จะสอดคล้องกับ price per book ที่เราโดน downgrade ลงมาเลยเป็นเหตุผลที่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลในระยะยาวได้นะระยะสั้นน่ะอาจจะไม่ได้สามารถบอกได้หรอกว่า Set Index มันจะล้อกับ ROE หรือว่า price per book ยังไงแต่ถ้าคุณลองดู long term trend 20 ปีเนี่ยมันค่อนข้างชัดนะครับว่า price per book บ้านเราของตัว Set Index เนี่ยตามเส้นสีส้มเนี่ยนะครับมันโดน downgrade ลงมาจาก 2.5 ลงมาเหลือ 1.2 1.3 แล้วนะครับก็เป็นเหตุผลจากการที่ ROE มันโดน downgrade เพราะอันนี้คือ long term trend ในเชิงของ fundamental นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราลองไปดูว่าแล้วบ้านเราเนี่ย long term trend เนี่ยมันมี sector ไหนที่มันสามารถ maintain gross profit margin กับตัว ROE ได้บ้าง นะครับต้องบอกได้เลยว่าต้อง8ปี 2005 20 ปีถัดมาถึงไม่ใช่ 19 ปีถัดมาจาก 2005 ที่เราเก็บข้อมูลได้นะ 19 ปีถัดมาถึง 2024 เนี่ยมันมีไม่กี่ sector ที่สามารถ perform ในเชิงของตัว pricing power กับตัว gross profit margin ได้หนึ่งในนั้นคือ sector healthcare นะครับแต่ว่าถ้าเราจะไม่นับในเชิงของตัว healthcare นะเราจะนับในเชิงของ sector อื่นๆนะนับตั้งแต่ปี 2005 นะไล่เป็นต้นมานะ คือเราต้องบอกว่าที่ sector ที่สามารถ maintain gross profit margin ROE หรือว่า pricing power ได้บ้านเรามีไม่กี่ sector 1คือ healthcare 2คือ hotel 3คือcommunication หรือว่า ICT ซึ่งมันก็ดันกลายเป็น sector ที่มัน perform นะครับเนี่ย electronic perform เห็นไหมครับ healthcare perform นะนี่คือ long term trend นะ average CAGR นะ average CAGR เลยนะ CAGR นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยไอระยะสั้นน่ะก็เลือกว่ากันไปเรื่องหนึ่งแต่เราพูดถึงเทรนในระยะยาว ว่าถ้าคุณจะ long term trend ในระยะยาว คุณจะเห็นได้เลยว่าคุณก็ต้องอยู่ใน sector ที่มันมี pricing power ที่มันมี gross profit margin ที่มันเป็น stable cash flow แล้วก็ที่มันสามารถ remain ROE ได้แบบ double digit นะครับซึ่งเมื่อกี้บนขวามือคือ ROE กับ gross profit margin ซ้ายมือคือ sector performance ข้างล่างคือ ในฝั่งของตัว ROE นะครับคุณก็จะเห็นได้เลยว่า sector ของ ROE นะครับที่ยังสามารถ maintain ได้นะครับนั่นก็คือ sector healthcare เห็นไหมครับว่า ROE อยู่ above average ในฝั่งของตัว long term trend นะครับบาง sector มันขึ้นลงตามรายปีนะแต่ว่าถ้าเอาค่าเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า sector healthcare เนี่ยเป็น sector ที่สามารถ perform ในลักษณะตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าสู่จริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในฝั่งตัว aging society แล้วนะเราอยู่ในฝั่งของตัว aged society แล้วนะครับเพราะว่าประชากรที่มีอายุมากกว่า 65 ปี ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้อยู่บริเวณประมาณ 15-20%ซึ่งถ้าเราลองนับนะครับในเชิงของประเทศอื่นๆ ที่เขาไปอยู่ในฝั่งของ age society แล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นตามชาร์ตซ้ายมือขวามือได้เลยนะครับว่า ญี่ปุ่น เยอรมัน อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน อังกฤษ แคนาดาเนี่ย healthcare expenditure per capita ของเขาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหมันสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ลองมีการทำตัวเลขให้เห็นภาพนะครับว่า เฮ้ยถ้าในบ้านเราเนี่ยนะครับ age 65 ขึ้นไปตอนนี้มัน 16%แล้วมันกำลังจะเข้าสู่ 15 กรอบ 15-20 นะครับเรามีการ track ข้อมูลของ healthcare per capita ของ Thailand นะครับต้องบอกว่าทำได้ค่าเฉลี่ยนะครับ 20 ปีที่ผ่านมาสูงถึงบริเวณประมาณ 7%นะครับแล้วเรานับ 2 มุมนะ มุมหนึ่งคือ aging society ที่มี expenditure 7%อีกมุมหนึ่งคือ average medical tourist ในเชิงของ CAGR ตั้งแต่ปี 2008 ก็อีก 9%คือถ้าบอกว่าโรงพยาบาลบ้านเรามันได้ 2 ธีม ธีมหนึ่งก็คือ medical tourist อีกธีมหนึ่งก็คือ aging society บ้านเรา ซึ่งค่าเฉลี่ยในเชิงของตัวเม็ดเงินที่ใส่เข้ามาของทั้ง 2 ประเด็นนี้มันเยอะขึ้นทั้งคู่ เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มี pricing power แล้วก็สามารถ maintain gross profit margin ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ที่พระราม 9เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ ปัจจุบันตอนนี้มีความเสี่ยงเรื่อง regulatory risk ต่อการเปลี่ยนแปลงเรื่องของประกันสังคมเนี่ยน้อย เพราะว่าพระราม 9เนี่ย PR9 เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าสัดส่วนหลักๆของเขาเนี่ยเป็น IPD กับ OPD เป็นส่วนใหญ่นะครับ IPD คือสีส้ม OPD คือสีเขียว เมื่อเทียบกับ SSO ที่เป็นสีเทาที่แทบจะไม่ได้ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของเรื่องตรงนี้มันค่อนข้างต่ำนะครับในขณะเดียวกันถ้าเราลองเทียบ gross profit margin นะครับที่ไม่ได้นับเรื่องของตัว SSO ต้องบอกว่าของตัวพระราม 9 ยังสามารถ maintain gross profit margin อยู่ที่บริเวณประมาณ 33% คำถามคืออะไรคำถามคือถ้าคุณไปลองดูโรงพยาบาล stand alone อย่างทางบำรุงราษฎร์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า gross profit margin ของเขาเนี่ย one of the best เลยอะไม่ใช่แค่ Thailand นะ regional ด้วยนะของบำรุงราษฎร์ซึ่งเรามองว่ามันดีจริง แต่ room ในการ improvement ของ ROE กับ gross profit margin ของบำรุงราษฎร์เนี่ย cap มันเริ่มเต็ม นะครับเนี่ย stand alone อย่าง BH เนี่ย cap มันเริ่มเต็มนะครับแต่ว่าพระราม9เนี่ยเรามองว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับ stage แรกของบำรุงราษฎร์ในอดีต คือเราไม่ได้บอกว่ามันเทียบกันเป๊ะๆนะ เพราะ IPD มันคนละเรื่องกัน แต่เรามองว่ามันมีโอกาสที่เทรนด์ของพระราม9วันหนึ่งมันจะเป็นเหมือนบำรุงราษฎร์ในเชิงของ up cycle นะครับและอันนี้ก็จะเป็นภาพที่อธิบายภาพว่าเฮ้ยตัว tourist ที่เป็น medical นะครับตัว IPD ค่าเติบโตในอดีตมันเป็นยังไง แล้วถ้าไม่นับ SSO เนี่ยมัน pure play กว่าแล้วมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆในประเด็นแรกนะครับ ประเด็นถัดมานะครับปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกว่าในฝั่งของตัว IPD per visit ของโรงพยาบาลพระราม 9 เนี่ยปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ในลักษณะแบบเป็นลักษณะของการแบบ sideway to sideway up ขึ้นมานะครับอยู่บริเวณประมาณ 40,000 กว่าถึง 50,000 เมื่อเทียบกับของบำรุงราษฎร์นะครับต่างกันหลาย percentage มาก หรือว่าบางทีคือต่างกันเป็นเท่าเลยนะ เช่นวิ per visit เนี่ยอยู่ประมาณ1.5 ล้านหาร 3 ไปประมาณ 500,000 กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย room ของ IPD ของทางพระราม 9 มันมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อ ที่สำคัญเลยคือ มันไม่ได้มี capex cycle โรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ชอบ capex cycle เพราะว่าคุณสังเกตได้10 ปีที่ผ่านมาเวลาโรงพยาบาลเปิดโรงพยาบาลใหม่ใหญ่ๆปุ๊บโอ้โหราคาหุ้นมันจะตอบรับในเชิงลบเพราะว่ามันใช้เวลาในการคืนทุนนาน 3 ปี 4 ปี แล้วค่าเสื่อมมันกินนะส่วนตัวพระราม 9 เนี่ยตั้งแต่เปิดตึก B ไปเนี่ยนะครับปัจจุบันตอนนี้ occupancy rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ 55-60% เพราะฉะนั้นเนี่ย room ต่อจากนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้มี capex cycle แล้ว gross profit margin เนี่ยมันมีโอกาสในการ improve จากตัว IPD per visit ที่มันมีโอกาส sideways to sideways up จาก medical tourist กับ aging society ที่เราได้มีการพูดคุยกันไปนะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับในฝั่งของตัว พอเวลา ROE นะครับเริ่มมีการฟื้นตัว gross profit margin ที่คาดการณ์ว่าจะขึ้นจาก 33 ไปประมาณสัก34-35%เนี่ยสิ่งที่มันตามมาเลยคือ เวลาไม่ได้มีลงทุนใหม่ แล้ว cash ของเขา ทะลักนะครับ free cash flow ของเขาก็ดี นะครับแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ที่ผมพูดไปนะว่าสไลด์แต่ละสไลด์เป็นยังไงนะ แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย IPD per visit เนี่ยคุณลองดูของบำรุงราษฎร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็หมายถึงว่ามันเป็น room to improvement ว่าโตเหมือนกันแต่ BH เนี่ย room improvement มันดูโตจำกัด gross margin มันขึ้นไปกว่านี้จำกัด ROE มันขึ้นไปกว่านี้จำกัด payout ratio มันขึ้นไปกว่านี้ไปจำกัดหลายสามเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยในฝั่งของตัวพระราม9เนี่ยมันไม่ได้จำกัด ROE มี room improvement gross profit margin มีอีก 200เอ้ยมีอีกประมาณ 2-3%นะครับที่สำคัญเลยคือ payout ratio จากปัจจุบันตอนนี้จ่ายเพียงแค่ประมาณสัก 40-42%เนี่ยก็มีโอกาสจ่ายเพิ่มเติมได้เพราะว่ามันผ่าน phase capex cycle แรกมาแล้ว นะครับมันผ่าน phase capex cycle แรกมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยมันเป็น long term trend นะ นะครับมันเป็น long term trend โอ้นี่ผมเพิ่งพูดตัวแรกไป นะครับเวลาจะหมดแล้ว นะครับอ่ะนั่นก็คือเนี่ยเห็นไหมครับว่า strong balance sheet นะครับ net cash นะครับแล้วก็ 40% ของ balance sheet เป็น cash ด้วย แล้วก็พอเวลา cash ไม่ต้อง deploy capex cycle ผ่านไปแล้ว แน่นอน free cash flow to firm มันจะ enjoy นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า กองทุนหรือสถาบันใหญ่ๆ ที่ไปกระจุกตัวอยู่ในบำรุงราษฎร์ซึ่งมันเป็น proxy play ของหุ้นธีม Aging Society กับ Medical Tourist บ้านเราเนี่ยอาจจะลองแบบเหลือบตามามองตัวพระรามเก้าหน่อยไหมนะครับว่าเฮ้ยมันก็มีเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กตัวหนึ่งที่อาจจะมีโมเมนตัมสำหรับเรื่องนี้ที่มันดูดีขึ้นได้นะที่สำคัญในฝั่งของโรงพยาบาลที่มันเป็นการรับ Middle East เข้ามาเนี่ยนะครับพระรามเก้าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทำได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกัน เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ IPD สำหรับต่างชาติของเขาเนี่ย ramp up ขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงนะครับตั้งแต่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาในปี 22 เนี่ยคุณสังเกตไหม IPD เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่โตเลย แต่ตอนนี้เห็นไหมครับมันเริ่มโตขึ้นมาแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการรับคนไข้ตะวันออกกลางเริ่มเข้ามานะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยน่าจะกลับมาดูตัวนี้ในเชิงของ long term trend ผมบอกก่อนนะว่าธีมที่ผม call มาเนี่ยคือเป็นธีมของ long term trend นะครับเรามากันในธีมที่2นะครับก็คือธีมในฝั่งของตัว finance นะครับโดยชาร์ตนี้จริงๆแล้วมันเป็นชาร์ตที่มันมีความสำคัญ และอาจจะอธิบายด้วยชาร์ตเดียวเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือ ตัว loan growth นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ profit growth ชาร์ตนี้อธิบายเพื่ออะไร นะครับชาร์ตนี้กำลังจะบ่งบอกอยู่ 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเนี่ยเล่นหุ้นกลุ่ม Finance เนี่ยนะครับมาให้ความสำคัญอยู่ 2 เรื่อง เรื่องแรกเลยก็คือ loan growth เนี่ยมันโตเท่าไหร่ นะครับซึ่งจริงๆในอดีตเนี่ยมันโตจริงนะ คุณลองดูจากในชาร์ตของaverage loan growth นะครับก็คือชาร์ตสีเขียวนะครับคุณจะสังเกตได้เลยนะว่าในช่วงที่ผ่านบนซ้ายนะครับบนซ้าย คุณจะสังเกตได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกลุ่มนี้ตอนยุครุ่งเรืองนะครับโอ้โหเล่นกันแบบบน loan growth 30 40 30 40%ตามชาร์ตสีเขียว แต่หลังๆมาเนี่ยนะครับคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ valuation บน loan growth เหมือนเดิม นะครับเพราะว่าอ่ะคุณปล่อยไปปุ๊บแต่คุณเก็บหนี้ไม่ได้แล้วมันเกิดหนี้เสียนี่คนก็เลยพูดลักษณะประมาณว่าเฮ้ยคุณไม่ควรจะโฟกัส loan growth แล้วนะครับแล้ว loan growth หลังๆ มันก็มีทั้งคู่แข่งเองด้วย แล้วบริษัทหมายถึงว่าคู่แข่งคือบริษัทที่มันเป็นแบบ รายกลางรายเล็กในตลาดก็เข้ามา IPO แล้วทำให้มันมี funding เยอะขึ้นก็ปล่อย loan growth แข่งกัน ก็เลยทำให้บางอุตสาหกรรมมันก็เริ่มมีการชะลอตัวลงมา แล้วนอกตลาดมันก็ปล่อยทั้งในระบบนอกระบบอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มันปล่อยตัวชะลอลงมาและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ finance นะครับแบงก์เองช่วงที่ผ่านมา loan growth ก็ชะลอ เพราะว่าคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณปล่อยไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าคุณปล่อยไปเหมือนเดิมเนี่ยมันเหมือนกับเศรษฐกิจมันมีเกิด SML NPL ขึ้นมา แล้วสุดท้ายแล้วคือ profit growth มันไม่ได้โตเหมือน loan growth นี่ และนี่คือชาร์ตนี้นี่คือ key ใจความสำคัญของกลุ่ม Finance ในบ้านเรานะตอนนี้เลยคือ เวลามองอย่ามองแค่ loan growth นะครับถ้า loan growth ดี คุณคุม NPL อยู่ คุณคุม credit cost อยู่ แน่นอน profit growth มันควรจะขึ้นตาม loan growth ถูกไหมครับ ความหมายคือสีเขียวที่มันเป็น profit growth ควรจะขึ้นตาม loan growth ที่เป็นเส้นสีเขียวที่มันเป็นเส้นสีเหลืองถูกไหม ถ้าเศรษฐกิจมันดี SML ไม่ขึ้นเป็น NPL credit cost คุมอยู่ coverage ratio เอาอยู่ ภาพแบบนี้จะเกิดการ re-rate PE ขึ้นตาม price per book กับ ROE ที่มันสูง แต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปคือ บางตัวเป็นแบบนั้น บางตัวไม่เป็นแบบนั้น แต่ผมบอกก่อนนะว่าบางตัวที่ไม่ได้เป็นแบบนั้น เราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแล้วมันแย่หมดเลยนะแต่เราขอพูดในมุมมองที่ว่าบางบริษัทมันผ่าน phase cycle นั้นมาแล้ว ซึ่งไอตัวบนซ้ายเนี่ยมันก็ derive มาจากไอตัวกลางตัวเล็กที่เหลือเนี่ยแหละ นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าแล้วถ้าคุณลองดูในรอบนี้คุณไปดูที่ MTC นะครับ คุณจะสังเกตได้เลยว่า MTC ในรอบนี้ profit growth ในช่วงที่ผ่านมานะครับเอาในช่วงที่ผ่านมาก่อนนะ MTC นะคุณเห็นไหมครับว่าสี ในฝั่งของตัวสีเหลืองเนี่ยบางช่วงเวลามันก็อยู่เหนือสีเขียว นะครับโดยเฉพาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา คุณจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ย loan growth ของ MTC มันก็ยังอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ 20-30%นะเนี่ยเห็นไหมสีเหลือง แต่สีเขียวทำไมมัน profit growth มันเน่าแบบเนี้ย นะเพราะว่ามันผ่าน cycle วาง cycle มาแล้วไง ว่าปล่อยไปสนใจแต่ loan growth แต่ profit growth ไม่มา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณเจอ credit cost กินไง คุณเจอตั้งสำรอง NPL กิน credit cost กินไง แต่ตอนนี้เหมือนมันเริ่มผ่าน phase นี้มา ซึ่งอันนี้คือจักรยานยนต์นะส่วนหนึ่งนะครับจะทำทะเบียนด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าคุณสังเกตดูไหมว่าเฮ้ยพอ MTC เขาเบอร์หนึ่งอะแล้วเขาเจอมาก่อนเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้โฟกัสในเชิงของ loan growth แล้วเขาโฟกัสในเชิงของ credit cost นะครับแล้วก็ตัว NPL ซึ่งถ้าเราดูทรงเนี่ย NPL เนี่ยเหมือนมันผ่านเดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดูนะ เหมือนมันผ่านจุดสูงสุดมาแล้ว นะครับและ credit cost ก็มีการเริ่มคุมแล้ว นะครับ3กลางๆ3ต้นๆ และอาจจะเห็น2ปลายๆนะครับเลยเป็นที่มาว่า MTC ตอนนี้เป็นบริษัทเดียวที่เฮ้ยในฝั่งของตัว loan growth นะครับ มันหมายถึงว่าในฝั่งของตัว profit growth เนี่ยมันเริ่มแซง loan growth แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเริ่มคุม credit cost เริ่มคุม P&L ได้นะครับเมื่อเทียบกับในอีก 2 ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือสวัสด์นะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาคุณเห็นไหม loan growth เนี่ยโอ้โห นะที่ไอซ์เคยพูดไปว่าพี่บอมสวัสด์เนี่ยมัน lag MTC อยู่ประมาณแบบอาจจะเป็นปีหนึ่งนะในเรื่องของมอไซค์ซึ่ง MTC เจอก่อนแล้วก็คุมก่อน สวัสด์มาเจอปุ๊บแล้วก็เริ่มคุมบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมาคุณจะเห็นว่าโอ้โหสวัสด์นี่ loan growth โตแรงมาก แต่กลายเป็น profit growth สีเขียวมันไม่ตาม loan growth เลย เลยเป็นที่มาว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า credit cost มันสูงนะครับ NPL มันยังคุมไม่อยู่ในช่วงนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาว่ามันเลย loan derate PE ลง แต่ในช่วงหลังจากการประชุมนักวิเคราะห์ไตรมาส 2 ไอ้สีเขียวเนี่ยมันกำลังจะเริ่มส่งสัญญาณในการฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับว่าจากเดิมเขียวเนี่ยโอ้โหมันอยู่ต่ำกว่าเหลืองเยอะแต่ตอนนี้ช่องแคบช่องว่างระหว่าง2อันนี้มันเริ่มตีบลงความหมายคือสวัสด์เนี่ยมันกำลังจะเป็นเหมือน MTC ถ้าเรามองไม่ผิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดการ derate และสวิตช์มาเป็น re-rate ขึ้นเลยเป็นที่มาว่าหลังจากที่มีการส่งสัญญาณจากตรงนั้นน่ะนะครับจะเห็นได้เลยว่าสวัสด์เนี่ยก็มีการฟื้นตัวคือ MTC ขึ้นก่อนเลยแต่สวัสด์ก็ฟื้นมาจากวันนั้นเนี่ยถ้าผมจำได้นะ28 บาทขึ้นมา38 บาทภายใน2สัปดาห์ก็เป็นเรื่องนี้ นะครับแต่ส่วนติดล้อเนี่ยก็อาจจะยังแบบเหนื่อยๆอยู่นิดนึงนะซึ่งอันนี้ผมก็พยายามจะสอบถามนะว่าลึกๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่ามันยังดูแบบยังอาจจะใช้ระยะเวลาอยู่นิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆคือมันมีหลายคนคือพอดีผมไม่ได้ลงไปคลุกคลีในเรื่องของแบบไปคือผมยังไม่มีโอกาสไป survey ต่างจังหวัดแล้วเอาตัวเองเข้าไปแบบดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้เหมือนก็มีการตั้งสมมติฐานขึ้นมามากว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยติดล้อเนี่ยเหมือนใช้ระบบนะครับ MTC เนี่ยเหมือนใช้คนเข้าไปเดิน ปล่อยหนี้ทวงเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเวลาสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันชะลอตัวเนี่ย การทวงหนี้เนี่ยคนเนี่ยเหมือนอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าใช้ระบบทวงและการปล่อยด้วยนะและการทวงด้วยนะแต่อันนี้ไม่ได้เป็นการ confirm view นะแต่หลายคนเนี่ยนักวิเคราะห์เองนักลงทุนเองเริ่มสงสัยมากว่าเฮ้ยในช่วงที่ผ่านมาติดล้อเขา perform เรื่องนี้ดีแล้วเขา conservative นะแต่พอเศรษฐกิจมันชะลอแรงจริงๆอ่ะกลายเป็น MTC ที่อาจจะไม่ได้โฟกัสระบบ AI หลังบ้านปุ๊บแต่ใช้คนเนี่ยนะครับแล้วเมื่อเทียบกับติดล้อเนี่ยเหมือนกับทำตรงนี้ได้ดีกว่าอันนี้คือเรื่องของการเก็บแต่เรื่องของการปล่อยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็นข้อมูลที่ได้มาแต่ยังไม่ได้รับการแบบ proof ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าก็คือเรื่องคนกับเรื่องระบบ นะครับอ่ะแล้วก็เปิดต่อเนื่องกันให้เห็นภาพนะครับว่าเริ่มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเรามาดูตั้งแต่ stage 3นะครับ credit cost นะครับถ้าคุณเห็นในฝั่งตัว MTC เนี่ยนะครับคุณก็จะเดี๋ยวซูมคุณก็จะซูมให้เห็นภาพว่าเฮ้ยมันก็เริ่มคุมได้แล้วมันก็ไม่ได้พุ่งเหมือนตัวอื่น นะครับอันนี้ก็คือเปิดข้อมูลย้อนหลังมาตั้งแต่หลังจากโควิดนะ 1Q21 จนถึง 2Q24 เนี่ยเห็นไหมครับว่า MTC เนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะแบบ sideway up sideway up sideway up นะแต่คุณดูอย่างเฮง ASK ธานีอย่างเงี้ยเห็นไหมว่ามัน sideway up หมดเลยในช่วงของ ในช่วงหลังๆในช่วง2ไตรมาสหลังแต่ MTC เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเริ่ม sideway down ลงมาเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือ stage 3นะมันไม่ได้ขึ้นเหมือนตัวอื่นละ นะครับนี่คือตัวแรกแล้วก็ credit cost นะครับก็ เริ่มมีการชะลอแล้วก็อันนี้ก็จะได้ประโยชน์ไม่ใช่ credit cost อันนั้น cost of debt คนละอันกันนะ credit cost เนี่ยมันก็เริ่มคุมได้เห็นไหมครับว่าจาก3กลางมา3ต้นและ2ปลายแล้วเห็นไหมเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆนะครับอย่างตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับว่ามัน credit cost เนี่ยมันยังสูงอยู่เห็นไหม ASK ธานี average กลุ่มก็ตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการอธิบายภาพให้เห็นนะว่าอย่าเล่นเหมาเข่งทุกตัว ช็อตแรกเข้าใจได้ V shape recovery ทุกคนเล่นหมดนะแต่ว่า มาให้ดูทั้ง stage 3นะแล้วคุณดู stage 2เหมือนกันเพราะว่ามันเวลามันจะขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นเป็นแต่ละ stage นะแล้วกลายเป็น NPL เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ทั้ง stage 2 stage 3ของ MTC เหมือนเริ่มคุมได้อยู่ตัวเดียวเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะครับซ้ายมือคือ stage 2นะขวามือคือ stage ของ NPL formation นะเนี่ยเห็นไหมครับมันเริ่มคุมได้ นะครับ อ่ะเราก็เลยเป็นที่มาที่เราบ่งบอกว่าถึงแม้ว่า MTC ยอมรับว่าอาจจะเทรดแบบ คือถามว่าแพงไหมไม่แพงนะแต่ถามว่าถูกไหมเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ถูกนะครับแต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันนะว่าทำไมมันเทรดแพงกว่าคนอื่นนิดๆแต่เขาว่าเทรดแพงก็ยังอยู่ 15 เท่าอยู่นะครับเนี่ยนะครับถ้าลงมาดูใน valuation นะครับก็ยังอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ-1 standard deviation P อยู่ประมาณสัก 14.4 เท่านะครับก็ยังถือว่าอาจจะ แพงกว่าตัวอื่นนิดหน่อยแต่ว่าเมื่อเทียบกับเหตุผลที่ผ่านมามันก็ชัดนะอย่างสวัสด์อย่างเงี้ย PE มันเด้งขึ้นมาจาก 8-9 เท่าขึ้นมาประมาณ 10-11 เท่านะก็ยังถูกกว่านิดหน่อยแต่ว่าเล่น 2 มุมนะบางทีคนอาจจะ bet ว่าถ้าวันหนึ่งสวัสด์เป็นเหมือน MTC สวัสด์ก็อาจจะขึ้นมาเล่น PE จาก 10 ขึ้นมา 13-14 เท่าได้ก็อีก 30% นะแต่ถ้าเอาชัวร์ๆหน่อยก็เอาตัวใหญ่นะครับและอันนี้เราไม่ได้นับถึงเรื่องของ credit cost ที่ในช่วงต้นปีหน้ากำลังจะลงแล้วต่อ 25 basis point ก็จะประมาณสัก 4% แต่ว่าคุณต้องนับในแง่ของ tranche ของการ roll ให้มันครบก่อน นะครับนั่นก็คือภาพรวมในฝั่งของตัวที่2นะครับพระราม9ตัวที่1นี่คือตัวที่2อ่ะไปต่อกันในฝั่งของตัว PC นะครับก็เป็นธีมถัดมาของเรานะครับก็จะเป็นธีม refreshment cycle ของ consumer electronics นะครับซึ่งเดี๋ยวจะรู้กันว่าจะว้าวหรือไม่ว้าวเนี่ยในช่วงของสัปดาห์หน้าในวันที่ 9 วันที่ 10 แล้วที่ Apple จะมีการเปิดตัวนะครับโดยหลักๆเนี่ยเทรนด์ของทั่วโลกก่อนนะครับผมเอาเทรนด์ของทั่วโลกก่อนนะครับในเชิงของตัวชิป ในเชิงของโทษที shipment เนี่ยของกลุ่มนี้นะครับต้องบอกว่ามันกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องของการ work from home ทั่วโลกเนาะนะครับการ shipment พวกนี้มันก็มีการเป็น pent up demand แล้วมันก็มีการชะลอตัวลงไปนะแต่หลังจากนั้นเนี่ย leading indicator ของ PC shipment เนี่ยของตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมัน recover กลับมา 3 ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาส 3 ปีที่แล้วแล้วตอนนี้เริ่มมีการฟื้นตัวกลับมานะครับซึ่งตอนนี้ PC กับ smartphone shipment เนี่ยก็โตมาประมาณ 3-6% ตามลำดับนะครับซึ่งณตอนนี้ธีมที่เราเล่นเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่ามันจะมีอยู่ 2 ธีมนะครับอันนี้คือพวก research ต่างประเทศก่อนนะเขาก็มีการคาดการณ์กันไว้ว่ารอบนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเปิดตัวของ iPhone ตัวใหม่นะครับ iPhone ตัวใหม่ที่จะเปิดเนี่ยกับ iOS ตัวใหม่ที่จะเปิดเนี่ยนะครับมันจะสามารถรองรับ generative AI เป็นครั้งแรกได้ในมือถือนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นในเชิงของ Apple นะ iOS นะในเชิงของ Windows เองก็ตามนะครับ Windows 10 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายเป็น Windows 11 นะครับในช่วงของปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่ามันเป็นทั้ง device ของทั้งในเชิงของ Microsoft App Windows แล้วก็ Apple ผ่าน Generative AI ที่มันดันเปิดมันดันมีการปรับ โทษทีมีการ ถึงรอบของการเปลี่ยนถ่ายพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก 2 มุมนะครับแล้วก็ลงมาที่ในรายของตัวหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าลงมาทั้งในเชิงของตัว Synnex กับตัว Com7 นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นธีมที่มันคล้ายกันแต่มันแตกต่างกันส่วนหนึ่งนะครับประเด็นแรกนะครับนั่นก็คือถ้าใครไปโฟกัสในเชิงของตัว Microsoft นะครับในเชิงของตัว Windows ในเชิงของตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ในสำนักงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Synnex เนี่ยเหมือนจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้มากกว่านะครับเพราะว่า Synnex เนี่ยมันประมาณสัก 45% ของ Com7 เนี่ยมือถือเนี่ย 15% ของ Synnex เนี่ยอยู่ประมาณสัก 45% แต่ว่าในส่วนของตัว Corporate เนี่ยโดยเฉพาะในฝั่งตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสัดส่วนตรงนี้มันสูงถึงประมาณ 20-25% ตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Synnex เนี่ยมันจะได้อยู่ 2 มุม มุมนึงคือในมุมมองของการเปลี่ยนถ่ายของ Windows ที่ Windows 10 มันจะใช้หมดในช่วงของ น่าจะเป็นประมาณไตรมาส 3 ปีหน้านะครับ แต่ว่า ในที่สำคัญเลยคืองบประมาณของภาครัฐในรอบนี้ในพรบปี 68 เนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ นะครับบางคนบอกว่าพรบภาครัฐ 3 ล้านล้าน 4 ล้านล้านนะครับ ผมเชื่อนะว่ารอบนี้พรบของงบประมาณของภาครัฐในรอบนี้มันจะลงมาที่กระทรวง ลงมาที่สำนักงาน แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายของคอมพิวเตอร์ในกระทรวงและสำนักงาน ให้มันสามารถใช้และรองรับ AI ได้ครั้งแรก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ธีมเนี้ย Synnex เนี่ยมันเหมือนมันจะได้ประโยชน์มากกว่า Com7 ในเชิงของภาครัฐนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนค้าส่งอะนะครับ Com7 เนี่ยเป็นเหมือนค้าปลีกนะครับค้าส่งของ Synnex เพราะฉะนั้น Synnex มันจะได้สองมุมนะมุมหนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนถ่าย Windows ที่ดูเหมือนจะมีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีกว่ากับอีกมุมหนึ่งคือภาครัฐที่กำลังจะมีการเปลี่ยนถ่ายคอมพิวเตอร์ในสำนักงานให้มันใช้ AI ได้เพราะฉะนั้นอันนี้จะลิงก์ไปที่ Synnex ส่วน Com7 แน่นอนไปที่ค้าปลีกก็จะได้ประโยชน์ทางอ้อมแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการ iPhone base หลักนะครับอันนี้ก็จะเป็น2ภาพรวมคร่าวๆที่ลิงก์มาในธีมนี้ นะครับอันนี้ผมขอไปเร็วๆนิดนึงนะแต่จริงๆถ้าใครสนใจนะมันมีเหมือน MTC เหมือนพระราม 9อ่ะมันมีอีกหลากหลายสไลด์เลยนะที่ผมอาจจะไม่ได้เปิดแล้วก็พูดหมดนะแต่ว่าอันนี้เป็นธีม play นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด3ธีมเนาะนะครับธีมแรกก็คือ Aging Society กับ Medical Tourist เราลิงก์ไปที่ตัวพระราม 9ธีมที่2นะครับในฝั่งของตัว Finance อย่าเหมาเข่งเลือกตัวที่มันเป็นครีม cherry pick จริงๆเรามองมาที่ตัว MTC นะครับและธีมที่3นะครับในฝั่งของตัวการเปลี่ยนถ่าย gadget ทั้งในเชิงของมือถือที่เราใช้ทั้งในเชิงของคอมพิวเตอร์ที่สำนักงานเรามองเป็นตัว Com7 กับตัว Synnex นะครับอันนี้คือรายเดือนนะนี่คือรายเดือน โอเคอันนี้ก็คือเป็น Recovery of IT Sales ของทางประเทศไทยนะก็แสดงให้เห็นภาพนะครับว่าการฟื้นตัวนะครับของ Distributor ในฝั่งของตัว Synnex นะครับในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบราคาหุ้นสะท้อนเป็นยังไง Com7 อย่างเงี้ยนะครับจากเดิมเท่าไหร่30 กว่าบาทลงไปที่17 บาทซึ่งมันได้ PE ประมาณ15 เท่าเท่ากับเซ็ตแล้วมันก็ฟื้นเลยจาก17 ขึ้นมา25 แบบนี้ก็เล่นจากธีมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมนะครับ ในฝั่งของตัวเทรนด์นะว่ามันไม่ได้ชัดแค่มือถือบ้านเรานะนี่ก็คือตัวอันนี้คือเสี่ยวมี่นะเรามีทั้งเสี่ยวมี่ทั้งซัมซุงทั้ง Apple แสดงให้เห็นภาพนะว่าการเปลี่ยนถ่ายของรอบนี้มันมาจริงแล้วมันมาเป็นธีมหลักเป็นเทรนด์หลักของโลกเลยนะเนี่ยคุณลองดู year on year shipment change นะครับ Samsung 1% Apple 5.9 Xiaomi 27 Vivo 19เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมาเป็นเทรนด์หลักไม่ใช่เป็นเทรนด์ คือไอ้เทรนด์1กับเทรนด์3ไอ้เทรนด์2อะ finance คือบ้านเราแต่เทรนด์1กับเทรนด์3มันคือเทรนด์โลกนะ เผื่อใครอยากจะหาหุ้นลงทุนในระยะยาว นะครับอ่ะนั่นก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของ Stock Pick ของเราในเดือนกันยายนนี้